โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก โรงเรียนในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัททูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนมีความหลากหลายถึง 5 ชนเผ่า ได้แก่ ม้ง ลีซอ มูเซอ กะเหรี่ยง และชนพื้นเมือง กระบวนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน มุ่งเน้นพัฒนาทักษะอาชีพ ด้านการเกษตร ตามบริบทของพื้นที่ ใช้กระบวนการเชื่อมโยงโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในพื้นที่ได้แก่ ครู นักเรียน ชุมชน โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีองค์ความรู้และภูมิปัญญา ที่ครูไม่สามารถสอนได้ มาร่วมสอนและสร้างการเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาตามบริบทของชุมชนเอง พร้อมบูรณาการใช้ ICT ในการค้นคว้าหาความรู้ด้านเกษตรสมัยใหม่ เชื่อมโยงการลงมือปฏิบัติจริง เช่น แลกเปลี่ยนเรียนรู้การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ปลูกฝังแนวความคิดเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ ได้รับการสนับสนุน ผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา หรือเจ้าหน้าที่ ICT Talent ประจำโรงเรียน บุคลากรผู้ทำหน้าที่ให้คำแนะนำและส่งเสริมให้ผู้อำนวยการ ครู และชุมชน สามารถประยุกต์ใช้สื่อและอุปกรณ์ ICT ในการบริหารจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งดูแลรักษาอุปกรณ์ ICT ที่ได้รับการสนับสนุนให้มีประสิทธิภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เจ้าหน้าที่ ICT Talent ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจด้าน ICT ได้ฝึกทักษะการซ่อมบำรุง ดูแลรักษาอุปกรณ์ไอทีหรือคอมพิวเตอร์ภายในโรงเรียน ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การอบรม การฝึกปฏิบัติ การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การมีงานทำในอนาคต และเพื่อรักษาประเพณีวิถีชีวิตปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ ได้เข้ามาให้ความรู้สอนการเขียน การอ่านภาษาม้ง ตลอดจนส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น การทำขนมชิฟฟ่อน การแปรรูปซังข้าวโพด ผลิตเป็นถ่านดูดความชื้น จำหน่ายในร้านค้านักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และเทคโนโลยีอย่างทั่วถึง โดยได้รับการสนับสนุนชุดสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาในทุกห้องเรียน สามารถสร้างจินตนาการในการเรียนรู้ ต่อยอดสู่การพัฒนาทักษะอาชีพ และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างยั่งยืน
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าเราทั้งปวงจึงมีวันนี้ได้ พวกเราขอยึดมั่นความภักดี อยู่ที่นี่สร้างชาติไทยให้ยืนยง